โอ้โห คุณผู้ชมครับ มะเขือออกดอกออกผลลูกดก เต็มต้นเลยครับ ทำยังไงครับคุณผู้ชมครับ ให้มะเขือของเรา หรือว่าพืชผักสวนครัวของเราโตไว ออกดอก ออกผล ลูกดก เต็มต้นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา บำรุงมะเขือของเรา ให้ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และ กำจัดมดหนอนแมลง ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับ นี่ครับถั่วผักยาวหรือว่าฟักทองแบบนี้ ลูกใหญ่ลูกโตออกดอกออกผลดกเต็มต้นแบบนี้ทำยังไงครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอเต็ม พ่อเพลินของคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำ บำรุงพืชผักสวนครัวของเรา ให้โตไว ออกดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นแบบนี้ ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะเขือหรือว่าพืชผักสวนครัวของเราให้โตไวแข็งแรง ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือกำจัดมดแมลง เพลี้ยหนอนได้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมต เร่งการเจริญเติบโตครับ จะใส่ลงไปนะครับนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ หนึ่งช้อนครับ เสร็จแล้วเครื่องดื่มชูกำลังวันนี้เราจะใช้เนี่ยครับ เครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ สองฝาครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้ก็จะมีโซเดียม แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตทั้งหมดนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซเดียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมรู้จักไหมครับ ฮอร์โมนครับฮอร์โมนนมสดนั่นเองครับ ใส่ลงไปนะครับ เราใส่ก็ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ นี่ครับ เข้าไปรับชมคลิปเต็มได้นะครับฮอร์โมนนมสดทำยังไงครับคุณผู้ชมครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่นะครับ ปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์แท้ครับ เราจะใส่ปูนขาวเปลือกหอยลงไปด้วยนะครับ เพื่อกำจัด มดหนอนแมลง หรือว่าเชื้อโรคเชื้อรา แก้ใบหยิกใบงอ ใบเหลือง ของพริกหรือว่ามะเขือพืชผักสวนครัวของเราได้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สองช้อนครับ แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสม ทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุง พืชผักสวนครัวของเรา ให้แตกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราได้ด้วยเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือปูนขาวเปลือกหอย โดโลไมต์นั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาดูวิธีการใช้เลยนะครับ นี่ครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาหนึ่งบัวรดน้ำแบบนี้ครับ ใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปนะครับ เทลงไปแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็นำไป ราดรด พืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับราดรดปุ๋ยน้ำของเราลงไป ที่ต้นมะเขือหรือว่าพืชผักสวนครัวของเราแบบนี้ จะช่วยให้ พืชผักสวนครัวของเรามะเขือของเราออกดอกออกผล ดกเต็มต้นออกลูกให้เราเยอะๆแบบนี้เลยครับและอีกอย่างก็คือช่วยกำจัดเพลี้ยมดหนอนแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการบำรุง มะเขือของเราให้ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และพร้อมกำจัดแมลงมดหนอน ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหม ในการบำรุงพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นมะเขือถั่วผักยาว หรือฟักทอง ก็สามารถนำไปบำรุงให้ออกลูกออกผลลูกดกเต็มต้นกำจัดแมลงพร้อมในตัวครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ